อ่ะ
อาจารย์จะไปแล้ว ลูกศิษย์ก็อยากจะให้อาจารย์งัดอยู่
เนี่ย เจ็บไหม
โล่ง
อันนี้เจ็บไหม
เจ็บหน่อย
เออเนี่ยลมได้จะลงข้างนี้กัน
ลงซ้าย
โอ้ยหน้าบุญหน้าเบี้ยวเลยเลยหน้าบุญหน้าเบี้ยวเลย เราไปไปไปฝึกทำก็ได้
มือต้องแข็งมากเลยใช่ไหมคะ
ได้ต้องเอาตีนตีนเดขึ้นขึ้นข้างบน
เบี้ยวไปแม่
อาจารย์นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำแล้วมันเบี้ยวไปข้างซ้ายข้างขวาไม่อาจารย์
เบี้ยวซ้ายขวาใหม่
โกยโกยมาก
เดี๋ยววันหน้ามาทำใหม่สองรอบ น่าจะเข้ามาแล้ว
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้
เอาเมนมาก็ทำได้
ไม่ได้
อ่ะ
กุญแจ
เอาผลไม้มาด้วยนะ ผลน้อย พรุ่งนี้เอาผลไม้กันมาหน่อยเอาผมนี้ผลผลไม้
อ่ะตั้งตั้ง
สองข้างสองข้าง
เออพวงมาลัยก็ได้ เดี๋ยวพี่ใส่ใจกัน
ใครนะ
นะทีนี้จะไว้เปลี่ยนเอาผลไม้ ขึ้นเต็มๆหน่อย
โอ้แล้ว
เปลี่ยนดอกไม้
เออแล้ว เจกันของอาจารย์กลับไปแล้วเหรอไปยืนดู
ไม่มีเนี่ย อันไหน
พ่ออาจารย์ขั้นพ่อ
มันมีที่มันเอาไอ้เข้าเอาดิ โอ้โหตอนนี้มันติดกางเกงว่ะมันต้องรูดหนัง อ่ะตั้งขึ้นหน่อยตั้งหน่อย นี่ใส่ใส่กางเกง
อาจารย์โกยขึ้น
เออใส่กางเกงแล้วเย็นขาออกนี่ใส่กางเกงแล้วมันโกยไม่ได้ไง อย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้
อันเหนือสุดเลย
เคยไปโกยบางคนนี่มันดังบลุกเลยนะได้ยินเลยนะ เวลาโกยเนี่ยมันเข้าดัง
เออมันแฟบเลยอ่ะ ท้องแฟบเลย อืม
อืม มีลมด้วยนะฮะ แต่เก่ง
มีลมด้วย อาปากต้น ไปเยอะปาก ลม อุ้ยโตดแล้วนะ
น้ำ น้ำโอ้ อ่ะตอนนี้ลองลองลองดูดิ ขยับขาดิ อ่ะเจ็บไหม ไม่เจ็บแล้วเบาแล้วอันนี้จะทำประมาณสามครั้ง
ก็ต้องมาแก้อีกสองครั้ง
อยากทำเป็นจังเลยอ่ะ
แก้มาทุกวันอยู่แล้วเราจะแก้ไหนใช้แก้
เรียน
เอาเยอะครับ
มือจะต้องแข็งมากเลยเนาะ จิกเข้าไปอย่างนี้
เดี๋ยววันนี้ไปทำวัดชัปรูก็ได้ใครจะเอาบ้างจะทำทีเดียว นี่เราน่าจะเอาเนาะ พอเราพอเราดันเสร็จแล้วไปกินว่านชักมดลูกนะโอ้โหตอนนี้มันพอมันดึงมดลูกเข้าอู่ตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยมันก็ไม่ลงคอยต่ำนะ
ซื้อไปรอไว้แล้วอาจารย์
ฮะ
ซื้อไปรอไว้แล้ว
แล้วแล้วถ้ามดลูกต่ำมันต่ำเป็นตามธรรมชาติใช่ปะ
มันมันต่ำเกินดิ
คือเขาบอกไม่มีลูกมดลูกมันต่ำแต่อันเนี้ยไม่ทำเลย
ไม่ต่ำไม่ไม่ใช่จะ
ตั้มแล้วมันเป็นยังไงอาจารย์
ธรรมดามดลูกต่ำเนี่ยติดลูกง่าย
มดลูกมัน
ธรรมดามดลูกต่ำเนี่ยติดลูกง่าย
เลิก
ท้องแข็งไหมอาจารย์
นี่ไม่พา
นี่
ไม่ทนแล้ว
คล้ายๆว่ามันมีอันนี้ช่องคลอดไปช่องหนึ่งคือช่องมดลูกมดลูกมันก็จะเหมือนเป็นเป็นโพรงมดลูกแล้วมดลูกมันก็จะเหมือนเป็นอะไรล่ะเป็นลูกๆอ่ะมดลูกเนี่ยมันขยายได้ใช่ไหมแต่นี้ถ้าเกิดถ้ามดลูกมันออกตรงปากมดลูกเนี่ยถ้ามันย้อยออกมาเนี่ยบางคนย้อยออกมาทางปากช่องคลอดเลย
มีสิทธิ์เป็นมะเร็งปากมดลูก
มันเหมือนผ้าคีริ้วอ่ะมันเป็นเนื้อชิ้นๆชิ้นอยู่ตรงแถวปากช่องคลอดอ่ะ
เป็นมะเร็ง
เคยเคยเห็นกันไหมเคยเห็นกันไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ บางคนบางคนก็ไปตัดตัดออก
จบคอร์สอาจารย์เนี้ย
จบแล้ว
จบแล้วไป